สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus Life on the World
วัตถุที่มีรูปร่างหน้าตาประหลาด คล้ายตัวอ่อนของจักจั่นแต่มีส่วนนะคะที่เจริญเติบโตออกมาบนหัวของมันจนทำให้มองดูคล้ายกับพืชจนหลายคนนะคะต่างก็พากันเรียกชื่อของมันว่าว่านจักจั่นซึ่งความจริงแล้วว่านจักจั่นนะคะที่หลายคนเรียกเรียกกันอยู่นั้นมันไม่ได้เป็นทั้งว่านแล้วก็ไม่ได้เป็นทั้งพืชหรอกนะคะแต่มันเป็นจักจั่นที่ตายจากการติดเชื้อราต่างหากนะคะซึ่งสาเหตุนะคะที่เป็นแบบนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าเมื่อตอนที่ตัวอ่อนของจักจั่นอยู่ในช่วงกำลังจะขึ้นมาลอกคราบเพื่อเข้าสู่ระยะตัวโตเต็มวัยเหนือพื้นดินในช่วงเวลานี้นะคะจักจั่นจะมีความอ่อนแอมากและบวกกับเป็นช่วงหน้าฝนที่สภาพอากาศนะคะเต็มไปด้วยความชื้นสูงทำให้เชื้อราแพร่กระจายได้ดีในอากาศและเมื่อเชื้อรานะคะตกลงสู่พื้นดินไปอยู่บนตัวของจักจั่นผู้อ่อนแอภูมิต้านทานที่ต่ำทำให้เชื้อรานั้นสามารถที่จะแทงเส้นใยของมันเข้าไปแล้วก็เจริญเติบโตนะคะภายในตัวของจักจั่นได้ดีจากนั้นมันก็จะทำการแย่งน้ำแย่งอาหารรวมถึงแร่ธาตุต่างๆในตัวของตัวอ่อนจักจั่นจนทำให้จักจั่นเคราะห์ร้ายต้องตายไปในที่สุดนั่นเองนะคะซึ่งเชื้อราเหล่านี้ก็คือเชื้อราทำลายแมลงที่มีอยู่มากมายกว่าห้าร้อยชนิดทั่วโลกซึ่งในไทยเรานะคะมีอยู่มากกว่าสี่ร้อยชนิดเชียวนะคะ ซึ่งตามความเชื่อของคนในบางพื้นที่จะเชื่อกันว่าหากใครนะคะได้นำว่านจักจั่นไปบูชาก็จะมีแต่โชคลาภทำมาค้าขึ้นมีเงินมีทองชื่อเสียงโด่งดังและก็ยังช่วยให้แคล้วคลาดจากอันตรายต่างๆอีกทั้งบางคนนะคะก็ยังนำไปต้มกินอีกด้วยซึ่งถึงแม้ว่าหน้าตาของว่านจักจั่นนั้นอาจจะละไม้คล้ายกับถั่งเช่าที่ถือได้ว่าเป็นของหายากและก็มีราคาแพงที่เกิดจากการที่หนอนผีเสื้อหนีหนาวไปจำศีลอยู่ใต้หิมะและก็ทำให้ถูกเห็ดนั้นเกาะกินจนสุดท้ายนะคะเห็ดก็เจาะทะลุออกมาจากตัวหนอนทำให้หนอนกลายเป็นถั่งเช่าอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะซึ่งถั่งเช่ากับเห็ดถั่งเช่าก็ยังมีความแตกต่างกันอีกด้วยนะคะโดยเห็ดถั่งเช่านั้นมันเป็นเห็ดค่ะแล้วก็ไม่มีส่วนของหนอนมาปะปนแต่อย่างใดซึ่งถือได้ว่าเป็นอาหารที่มีฤทธิ์เป็นกลางที่สามารถจะนำไปประกอบเป็นอาหารรับประทานได้โดยจะมีวางขายทั่วไปนะคะทั้งแบบสดและก็แบบแห้งในขณะที่ถั่งเช่านั้นมีฤทธิ์เป็นยาอุ่นร้อนไม่ใช่อาหารแล้วก็ให้ควบคุมการขายนะคะโดยต้องให้หมอเป็นคนจ่ายให้ในขณะที่ว่านจักจั่นที่บ้านเรานั้นมันคือจักจั่นที่ตายเพราะเชื้อราซึ่งทางด้านกรมอุทยานแห่งชาตินะคะสัตว์ป่าและก็พันธุ์พืชชี้ให้เห็นว่าว่านจักจั่นมีความใกล้เคียงกับเชื้อราชนิดหนึ่งที่เมื่อกินเข้าไปแล้วจะทำให้มีอาการคลื่นไส้ อาเจียน ถ่ายเหลว ชัก กล้ามเนื้อเกร็งกระตุก ดวงตาหมุนวนไปรอบๆ ไม่มีทิศทางที่ชัดเจน อ่อนแรง ใจสั่น เวียนศีรษะ และถ้าอาการรุนแรงนะคะ อาจถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ ทั้งนี้นะคะยังไม่มียาแก้ ต้องรักษาไปตามอาการแบบประคับประคองเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะว่าว่านจักจั่นที่อ้างว่ามีสรรพคุณต่างๆนานาอยู่ในโลกออนไลน์นั้น นอกจากจะไม่ได้เป็นยารักษาโรคแล้ว ยังมีโทษรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยนะคะ เพราะมันเป็นเพียงแค่เชื้อราที่มากัดกินตัวอ่อนของจักจั่นที่อ่อนแอ ไม่ใช่ว่านแต่อย่างใดเลย ก็คิดดูสิคะ ขนาดว่าขนมปังที่ขึ้นรา เรายังหลีกเลี่ยงที่จะไม่กิน แล้วซากจักจั่นที่ตายเพราะเชื้อรา เรายังจะกล้ากินและกล้าบูชากันอีกเหรอคะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ และหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ